ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม แหมพบกับผมนะช่อง YouTube นะคิงผักกางมุ้งนะครับ แหมคลิปนี้เราพามาดูอ่างกุดลอกนะครับอ่างกุดลอกอ่างเก็บน้ำนะครับ แหม มีแต่ดงโกเบนะครับโกเบกับ KOMATSU นะครับ อ่างนี้ มีโกเบนะครับ KOBELCO SK สองร้อยนะ Super X กับ Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับแล้วก็ด้านโน้นก็จะเป็นอ่า KOMATSU นะครับ พี ซี สองร้อยรุ่นสิบนะครับ แล้วก็ พี ซี สองร้อยขีดแปดนะครับ นี่ สายเหลืองกับสายเขียวนะครับมาเจอกัน เนี่ย ก็ไปด้านกุโลกอ่างเก็บน้ำนะ อ่างเก็บน้ำ แหมวิ่งแต่สิบล้อนะครับสิบล้ออีโน่นะครับ KOBELCO มีอยู่หนึ่งสองสาม สามตัวนะครับแล้วก็ KOMATSU มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัวนะครับ KOMATSU แปดตัวนะครับอยู่ในวอนี้นะ แหม เนี่ยเราจะตายมุมกว้างนะครับ เพราะว่าเราไปลงไปตายด้านในไม่ได้นะครับ เราตายตายดูกว้างๆนะครับ นั่นครับอยู่อยู่กองอยู่สองตัวนะครับรุ่น KOMATSU รุ่นเจ็ดกับรุ่นแปดนะครับเออสองหนึ่งศูนย์นะครับ ยืนกองตอยดินนะครับ ก็คันนี้ก็เป็นซูเปอร์เอ็กนะครับ KOBELCO SK สองร้อย Super X วาย เอ็น สิบสองนะครับ ใช้เครื่องยนต์อีโน่นะครับสี่สูบเทอร์โบก็มันเร็วนะครับ J O R E T G นะครับ ปั๊ม เค สาม วี ช่วงล่างก็ roller แปดลูกนะครับ ก็ roller เจ็ดลูกนะครับขอไปครับแกเดียวสองลูก ใบเต็กแปดสิบเซนนะครับ พุ่งกีก็ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร จัดจำหน่ายโดยบริษัทอาริยะอีฟิเมนต์นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่น รุ่นยอดนิยมนะครับ KOBELCO รุ่นแปดนะครับ ก็มีก้ายสายเหลืองนะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ค่าย KOMATSU นะครับอยู่ด้านโน้นนะครับ คันโน้นน่าจะเป็นนิกเอ็มเฟรมตัดนะครับ ตัดตรงกลางนะครับน่าจะเป็นนิกเอ็มเฟรมตัด ส่วนคันนี้ก็เป็นทริปวิกนะครับ เนี่ยด้านโน้นก็เป็นโกเบนะครับโกเบรุ่นแปดด้วยนะครับซุปเปอร์เอ็มนะครับคันโน้น เราจะถ่ายมุมกว้างๆนะครับ มุมกว้างๆให้ดูนะครับให้รับชมนะครับ แม่เจอดินแบบนี้กูบีชอบนะดินแบบนวลๆนิ่มๆแบบนี้นะครับ เนี่ยกว้างนะครับประมาณอ่า สามสิบไร่ได้นะครับ ยี่สิบยี่สิบไร่นะครับ มองปืนๆนะครับ เป็นเลนเป็นตมเยอะนะครับ ครับก็โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ